เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่แฟนๆตามเชียร์ค่ะสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มสุดฮอตไบร์ทวชิรวิชญ์กับนางเอกสาวที่ฮอตไม่แพ้กันอย่างเบลล่ารานีที่ก่อนหน้านี้ได้มีภาพยนตร์ด้วยกันอย่าง Congrats My Ex ลุ้นรักป่วนกวนแฟนเก่าที่แฟนๆต่างเห็นตรงกันว่าเคมีเคใจคู่ดีมากและล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมาสาวเบลล่าได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องความรักว่าเธอนั้นมีพี่แอฟทักษอรเป็นตัวอย่างอย่างที่พี่แอฟเคยพูดว่าความรักมันไม่จำกัดเรื่องเวลาถ้าใช่มันก็คือใช่หรือถ้าเจอตอนนี้แล้วมันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่เราไม่ได้จำกัดเรื่องภายนอกหรือเรื่องอายุแค่เราคุยกันแล้วเข้ากันได้สำหรับเบลล่าไม่ได้มองเรื่องเงินทองชื่อเสียงขอแค่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขก็พอแล้วงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆค่ะต่างจับตามองและอยากให้รักครั้งใหม่ของสาวเบลล่าเป็นหนุ่มไบร์ทจะได้ไหมอย่างไรก็ตามค่ะก็คงต้องรอรุ้นกันต่อไปตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังเป็นคู่จิ้นที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว